ภาพที่ทุกคนได้เห็นนะครับ ก็จะเป็นภาพที่ผมตั้ง timelapse ถ่ายดวงดาวไว้นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ ห้า ชั่วโมงเลย ส่วนคลิปนี้นะครับก็จะเป็นวันที่สามนะครับวันนี้เราก็จะเริ่มเก็บของแล้วครับ เดินทางกลับนะครับ แต่ก่อนกลับเราก็จะไปงมหาพระเครื่องของแม็กนะครับที่หล่นหายนะครับ จะหาเจอไหมนะครับ ฝากรับชมด้วยนะครับ
Morning ยามเช้าครับผม ดูยามเช้านะ ก็ไปแปรงฟันแล้ว นี่ก็เมื่อคืนไปยกเต็นท์มานะฝนน้ำท่าจะตกนะน้ำป่าน่าจะมา พอยกเอาไว้นี่ก่อนนะครับ เพื่อ ฝนตกหนักแล้วก็เดี๋ยวน้ำพาเต็นท์ไปนะครับ <coughs> เดี๋ยวก็ลุกขึ้นไปล้างหน้าแปรงฟันก่อน นะตอนนี้แม็กล้างอยู่ ไปแปรงฟันอยู่นะครับแปรงฟันแล้วก็ มาอะไรกินกัน
สวัสดีวันที่สามครับ เช้าวันที่สาม นี่ก็เชฟแม็กอีกแล้ว ทำอะไรครับ
มา
อาหารเราหมดแล้วนะ
อาหาร
มีมาม่าวุ้นเส้นแล้วก็
จะรวม จะรวมมิตรครับ
มีรวมมิตรมีปลากระป๋องมีอะไรพวกนี้ เราจะกินให้หมดเลยนะ บรรยากาศครึมครึมครับวันนี้ครึมฟ้าครึมฝน
กินลม
น้ำสวยมากเขียวมรกตเลย โอเคครับ เดี๋ยวก็จะกินข้าวแล้วก็เคลียร์ของแล้วก็จะกลับกันแล้วเนาะ คุณต้อมก็นอนเต็นท์
กิน
<laughs>
มาม่ารวมมิตร
นี่ก็เตรียมอาหารเช้าเสร็จหมดแล้วครับ เดี๋ยวเราจะกินข้าว ก็จะออกจากป่าแล้ว ครับต้ม หลับสบายไหมครับ
สบายเลยครับ หลับลืมไปเลย
หลับสบายไหมครับเมื่อคืน
บาย สรุปแล้ว
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตรับประทานอาหารเช้าก่อนครับ เจอกันครับ
นะครับ หลังจากนี้เราก็จะเริ่มเก็บของแล้วก็เดินทางกลับนะครับ นี่นี่กัน ปอนเริ่มเก็บแล้วไหม เก็บเลยนะครับ นี่
เก็บเคลื่อนย้ายกำลังพล
อ๋อ กลับกันดีกว่า อันนี้ฝนก็เริ่มจะ ใกล้จะมาแล้วครับตอนนี้
เดี๋ยวน้ำจะมาอีก
เออเดี๋ยวน้ำป่าจะมาเดี๋ยวกลับไม่ได้อีกก็ ตัดจบกลับก่อนเลยดีกว่านะครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็เริ่มเก็บของเริ่มเริ่มแกะปลาคิดนิดนึงนะครับ เมื่อคืนก็เอาเต็นท์ไปกางออกไปเก็บมานะครับฝน น่าจะตกแล้วเลยกลัวน้ำป่า นะครับเลยไปเก็บไปก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเก็บของแป๊บนึงนะครับ นะครับตอนนี้ก็บรรยากาศตอนเก็บของนะครับนี่ เก็บเรื่อยๆนะมีเสร็จ นี่ผมเก็บเสร็จแล้วก็เดินเคลียร์ขยะนะอันนี้ก็เก็บขวดนะครับพวกนี้ พวกที่ไม่ค่อยเลอะเท่าไหร่นะเดี๋ยวเครื่องที่เลอะค่อยๆเอาใส่ถุงดำนะครับถุงดำไป นะครับก็เคลียร์สะอาดความสะอาดนะครับให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนออกเดินทางนะครับ เพื่อไม่ให้มัน ไงไม่ให้มันดูรก ดูขัดใจนะครับเราไม่ชอบเราก็อย่าทำแค่นั้นเอง ใช่ไหมครับคุณรัติกร
ใช่แล้วครับ สภาพดูไม่ได้เลย หนาวมาก
อืม
เดี๋ยวก็จะมีอีกภารกิจหนึ่ง ไปดำน้ำอีก
นู่นเลยครับ
ไปกินดำน้ำ
ผมเซ็งที่สุดในทริป
อืม ไปหาของก่อนต้องช่วยกันหานะหาให้เจอ อย่าให้เจอเหมือนกันนะครับ โอเค เอานะครับตอนนี้ก็เก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ของเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวก็เป็นถุงขยะนะครับ ส่วนนี้ก็ใส่กระเป๋าผมไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะ เคลื่อนย้ายนะไปตรงนู้นไปจุดที่ พระตกนะครับเอ่อพระตกน้ำนะครับแล้วก็จะงมหาอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ จุดที่ พระนะครับหล่นหายนะครับก็เป็น เป็นน้ำตรงนี้นะ เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนชุดแล้วก็ลงงมไปหาดูครับ
ทำไร จะปิดน้ำไหม ไม่อยู่อ่ะ เป็นไงครับ น้ำก็ไม่แรงเท่าไหร่แล้ว น่าจะหาง่ายอยู่ นี่นักประดาน้ำของเราพร้อมไหม
ร้องเป็นตัวลง
สบายดี
ตรงนี้ก็ น้ำครับ น้ำค่อนข้างที่จะแรงนะครับยังเชี่ยวอยู่ลดลงจากเมื่อวานนิดนึงนะครับ ก็ ความหวังนะครับมีหวังนิดนึงว่าจะได้จะได้ ใช่ไหม เที่ยวเลย
สนุกเลย
เราสนุกเราสองคนสนุกนะเราสนุกนะแต่แม็กเหมือนไม่แม็กตั้งใจมากเพราะว่า เป็นของที่มีค่าทางจิตใจ มีแว่นมีอยู่อันหนึ่งนะคงสลับกัน โอเค เวลาลงแล้ว
ที่ดินลงไปแล้ว มันโหอยู่นั้นน้ำมันแรง
ไปตามแผนที่วางไว้นะ ลุย เฮ้ยไม่สนใจกูเลย ไม่สนใจกูเลยเฮีย
ไม่ได้แล้ว ไม่ใจ
ยังไง
เออ ก็ ตรงนี้ก็ หาค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าน้ำก็เชี่ยวอยู่ตอนนี้แม็กลงดำอยู่นะครับ ก็บริเวณตรงนี้น้ำจะค่อนข้างเชี่ยวแม็กโดดลงไปประมาณตรงนั้นทองตรงนั้น ตรงที่เชี่ยวเลยน่าน่าจะหลุดตรงนี้ผมว่าน้ำน่าจะพามาจากแถวๆนี้ ก็น้ำค่อนข้างจะเชี่ยวเลยแล้วเมื่อวานเชี่ยวกว่านี้
ปลากิน ปลากินเข้าไปแล้ว
ปลาผ่าแล้วยังคิด
ปลาน่าจะกินเข้าไป
ต้องตัวใหญ่ขนาดไหนนี่เนี่ย ก็ลองหาเท่าที่จะหาได้นะครับ นะครับตอนนี้เราก็นะครับ หาไม่เจอนะครับ ก็พยายามมาเกือบสองชั่วโมงนะครับก็ หาไม่เจอนะครับเนื่องด้วยกระแสน้ำแล้วก็ ฝนตกเราไม่ทราบจริงว่ามัน น้ำจะพาไปที่ไหนนะครับ วันนี้เดี๋ยวก็เก็บของกลับนะครับ เริ่มเก็บของแล้วเคลื่อนย้ายกลับนะครับ โอเค ครับนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงนี้นะครับ นะครับเจอกันใหม่ใน ในทริปหน้านะครับทีนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย